สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้เรื่องแรกมีอะไรที่น่าสนใจครับก็โยงมาที่ราล์ฟ รังนิกนะ ที่ได้มีการเซ็นชื่อให้กับแฟนบอลนะครับก็คือแฟนบอลมาขอลายเซ็นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ราล์ฟ รังนิกก็ยืนแจกลายเซ็นกันไปนะครับ ซึ่งมีแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้มีการพูดถามนะครับได้มีการตะโกนถามราล์ฟ รังนิกนะฮะ เรื่องของการเสริมทัพนะครับในช่วงซัมเมอร์นะ ซึ่งเราทราบกันดีว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ย หลังจากหมดสัญญาการคุมทัพเนี่ย ก็จะไปเป็นที่ปรึกษาของทางสโมสร เจ้าตัวเนี่ยจะมีสิทธิ์ออกเสียงนะครับว่า แมนยูจะซื้อใครบ้าง ใครเป็นนักเตะที่น่าสนใจของแมนยูที่ตอบโจทย์สำหรับแมนยูนะครับ แฟนบอลเนี่ยก็ยิงคำถามกันเข้าไปครับว่าเฮ้ยที่มันผ่านมาเนี่ยแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าจะเซ็น3นักเตะ3ซูเปอร์สตาร์ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันเป็นข่าวจริงไหมมีใครบ้างก็มีในรายของกุนเด้นะครับชูกุนเด้ของซิวิยานะครับมีดิแคนไรท์ของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าของทางดอร์ทมุนด์ที่มีข่าวมาเป็นประจำนะครับซึ่งราล์ฟ รังนิกพอได้ยินเนี่ยเขาก็ถามนะครับว่าใครนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยราล์ฟ รังนิกก็พูดนะครับว่าตอนนี้พวกคุณเนี่ยกำลังฝันกันอยู่หรือเปล่านะครับ โดยมันทำให้แฟนบอลแถวนั้นเนี่ยก็หัวเราะไปตามๆกันนะครับเรื่องของการซื้อนักเตะนะที่มี รายงานออกมาจากหลายๆสื่อในอังกฤษนั่นแหละเป็นข่าวกอสซิปกันออกมาราล์ฟ รังนิกก็ตอบได้เพียงเท่านี้ครับก็ เป็นการดับฝันนะครับจริงๆคือเรื่องนี้ไปถามผู้จัดการทีมคนไหนเขาก็ไม่กล้าตอบแบบตรงๆหรอกนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับแบบราล์ฟ รังนิกที่ชอบพูดแบบว่าตรงไปตรงมาก็ตามแต่พอมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับ เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเขาไม่ตอบแน่นอนนะครับมันมีผลกระทบหลายส่วน นักเตะที่เป็นข่าวด้วยนะครับสโมสรฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเจ้าของสัญญาของนักเตะ ที่เราให้ความสนใจด้วยนะครับมันมีผลกระทบการไม่ให้ความเคารพเนี่ย นี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดพูดเกี่ยวกับข่าวที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงหรือว่าสนใจ ส่วนเรื่องของการสนใจหรือไม่สนใจเนี่ยเราไม่สามารถหาคำตอบแบบ 100% ได้นะครับแต่จากกระแสข่าวเนี่ยนะฮะ ดิแคนไรท์กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยกระแสแรงมากนะครับมีรายงานทุกเดือนนะครับส่วนชูกุนเด้เนี่ยข่าวมันเงียบไปนานแล้วนะฮะในตำแหน่งพื้นที่เซนเตอร์ตัวกลางนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เชื่อมโยงกับมาคารัสฟอร์ดกันหน่อยนะครับ ล่าสุดเนี่ยมาคารัสฟอร์ดได้มีการจ้างผู้ดูแลบ้าน24ชั่วโมงเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่แรชฟอร์ดมีการจ้างหน่วยรักษาความปลอดภัยประจำบ้านเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทางลินเดเลิฟเนี่ยก็เคยโดนกลุ่มโจรเนี่ยบุกขึ้นบ้านไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะในช่วงประมาณวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีนักเตะของซิตี้อย่างชูอัลกันเซโลก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยก็ safety กันไว้ก่อนนะครับก็เลยจ้างหน่วยรักษาความปลอดภัยมาประจำบ้านนะครับอย่างน้อยเนี่ยเขาอยู่สนามนะครับแต่ว่ามีหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ที่บ้านก็จะได้มีการติดต่อแบบรวดเร็วกันได้ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่บ้านนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ในรายของเจดอนซานโชกันบ้างนะครับเจดอนซานโชเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลังมานี้ครับซึ่งเจดอนซานโชบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือทำงานอย่างหนักเข้าไว้นะครับเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็พยายามทำสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นซึ่งผมเนี่ยแค่มีความสุขที่เพื่อนร่วมทีมเชื่อในตัวของผมเองนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนผมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมเนี่ยดวลกับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวแล้วก็เมื่อได้ยินแฟนๆเชียร์ผมเนี่ย แล้วบอกให้ผมเนี่ยไปหาคู่ต่อสู้หรือว่าเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เนี่ยผมพอใจกับผลงานภาพรวมผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับบรูโน่ก็ได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้รีบเค้นฟอร์มเก่งออกมาโดยด่วนนะครับในโปรแกรมที่เราจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นเองนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับซึ่งบรูโน่มีการกล่าวว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นผลงานที่น่าผิดหวังนะ แล้วก็เราเนี่ยต้องมองไปข้างหน้ามองไปในแต่ละเกมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้ดีแล้วนะครับแต่มันก็มีบางเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างเช่นเรามีโอกาสมากมายแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับซึ่งรวมถึงตัวของผมเองด้วยที่มีโอกาสหลายๆ ครั้งในการจบสกอร์แต่ว่ามันไม่สามารถจบสกอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งภาพรวมแล้วสิ่งสำคัญก็คือเราต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของภาพรวมของทีมด้วยนะครับที่จะต้องเดินไปข้างหน้าต่อไปนะฮะ ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างมากันที่เรื่องแรกครับมีข่าวกอสซิปในเรื่องของเอริกไบยี่นะครับ ตามรายงานล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลน่ากำลังพิจารณาการคว้าตัวเอริกไบยี่แนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีสัญญาณเรื่องของการย้ายทีมสูงนะครับในช่วงซัมเมอร์สำหรับเอริกไบยี่เนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยนะครับแถมทั้งพอกลับมาก็ไม่ได้เป็นตัวหลักซะทีเดียวนะครับเป็นตัวเลือกที่4ไปแล้วนะครับสำหรับเอริกบายี่นะครับเพราะฉะนั้นก็เหตุผลเนี่ยมันมีโอกาสการย้ายทีมสูงอย่างที่บอกกันไปนะครับ บาร์ซ่าเนี่ยก็คิดที่จะลองยื่นข้อเสนอไปดูนะครับซึ่ง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บาร์ซ่าเนี่ยสนใจเอริกบายี่เพราะว่าเอริกบายี่เนี่ยค่าตัวน่าจะไม่แพงด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าแมนยูก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็พร้อมโละแหละนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเอริกบายี่เนี่ยมีประสบการณ์ในลีกสเปนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ดึงกลับมาเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาเรื่องของการปรับตัวพร้อมใช้งานได้เลยสำหรับเอริกบายี่นะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยโยงไปที่ในรายของโคดี้กักโปนะครับกองหน้าอนาคตไกลของ PSV Eindhoven นะครับทีมดังจากลีกฮอลแลนด์นะฮะซึ่งตามรายงานออกมาล่าสุดจากสื่ออังกฤษเนี่ยนะครับก็หลายๆสื่อนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับมีการระบุกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการ ส่งแมวมองไปส่องฟอร์มโคดี้กักโปนะครับกองหน้าอนาคตไกลของ PSV นี่แหละนะ ซึ่งนอกจากกักโปแล้วเนี่ยยังมีเจ้าปริญญาด้วยนะครับของทาง Sporting Lisbon นะครับ ตามรายงานเนี่ยระบุกันออกมานะครับว่าทางราล์ฟ รังนิกถึงแม้ว่าซัมเมอร์เนี่ย จะไม่ได้เป็นกุนซือของแมนยูแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าราล์ฟ รังนิกก็ได้มีการเตรียมแผนการเอาไว้ก่อนเกี่ยวกับการเสริมทัพนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้ราล์ฟ รังนิกได้มีการส่งแมวมองนะครับได้มีการให้แมวมองเนี่ยไปส่องฟอร์มนักเตะ2รายนี้นะครับอย่างเช่น PSV ทำศึกในยูโรปาลีกเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะทางราล์ฟ รังนิกก็ส่งแมวมองไปส่องฟอร์มแข้งรายเนี่ยที่เราได้เห็นตามภาพก็คือกักโปก่อนนะครับ ซึ่งกักโปเนี่ยผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะ ซีซั่นนี้ยิงไปทั้งหมด13ประตูกับอีก13แอสซิสต์ จากการลงสนาม33นัดให้กับ PSV นะครับ เราก็อายุยังน้อยด้วย22ปีนะครับ น่าสนใจตรงนี้เลยนะครับซื้อมาก็ใช้ได้แบบอีกแบบยาวๆนะครับ แล้วก็เรื่องเหตุผลเนี่ยเราก็น่าจะทราบกันดีครับว่าซัมเมอร์เนี้ยแมนยูอาจจะมีการปล่อยนักเตะออกไปหลายรายที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่น แนวรุกนะก็คือเอเนสันคาวานี่นะครับที่สัญญาจะหมดนะครับป๊อกบานะครับสัญญาวันมาต้าลินกะนะครับพี่โดเราก็ 50-50 เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกันนะครับมันมีเหตุผลครับที่ มันมีโอกาสที่แมนยูจะซื้อแนวรุกรายใหม่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่านักเตะรายนี้จะมีการตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเบื้องต้นก็คือแมนยูเนี่ยส่องฟอร์มดูก่อนนะครับแล้วก็ ว่ากันว่าแมนยูไม่ได้ส่องฟอร์มทางกักโปเป็นแค่ครั้งแรกเท่านั้นครับจริงๆ ดูฟอร์มของกักโปเนี่ยมาหลายครั้งแล้วด้วยนะครับก่อนหน้านั้นนะซึ่งนอกจากนี้ทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่บอกกันไว้ก็คือเจาบาลินญ่านะครับของทาง Sporting Lisbon ตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับแมนยูก็ให้ความสนใจอย่างที่บอกกันไปนะครับ ซึ่งนักเตะรายนี้นะครับเป็นนักเตะประเภทแบบมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะครับ แมนยูก็มีการส่งแมวมองไปเช่นเดียวกันอย่างที่บอกกันไปเนาะเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งตำแหน่งถนัดมิดฟิลด์ตัวรับมีความแข็งแกร่งนะครับเข้าปะทะได้ดีนะครับอัตราการผ่านบอลสถิติการผ่านบอลก็ทำได้ดีด้วยนะครับแมนยูกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์เชิงรับอยู่นะครับซึ่งปาลินญาเนี่ยก็เป็นข่าวกับแมนยูมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าข่าวมันไม่ได้หนักเท่ากับพวกดิแคนไรซ์สักเท่าไหร่นะครับ ราคาเม็ดเงินที่แมนยูจะต้องจ่ายในดีลนี้ครับ ถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ60ล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับปาลินญานะฮะก็ถือว่ากำลัง มีการเล่นกระแสข่าวกันออกมาแบบต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวเนี่ยเตรียมย้ายไปร่วมทีมกับหลายๆทีมที่ให้ความสนใจในยุโรปนะไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะครับสำหรับเจ้าปาลินญา ก็เรื่องของเม็ดเงินนี่แหละอาจจะทำให้คิดหนักหน่อยนะครับในราคานี้แต่การทำการค้ากับลิสบอนเนี่ยแมนยูสามารถเจรจาได้แบบง่ายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางลิสบอนทำการค้ามาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเอาจริงเอาจังน่าจะหาจุดกึ่งกลางได้เกี่ยวกับดีลนี้นะครับนะและนี่คือ2นักเตะที่แมนยูเนี่ยมีการเช็คฟอร์มดูก่อนนะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไป ส่วนในรายของฮาคานคาฮาโนกรูนะครับ กองกลางของอินเตอร์มิลานเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่ง Manchester United เนี่ยสามารถเซ็นสัญญากับคาฮาโนกรูได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์อินเตอร์มิลานเนี่ยพร้อมปล่อยนะครับแต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยมันต้องไม่ต่ำกว่า30ล้านยูโร ซึ่งแมนยูเนี่ยเต็มที่ได้ประมาณไม่เกิน20ล้านยูโรเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูต้องการเนี่ยก็ต้องพยายามเรื่องของเม็ดเงินสูงกว่านี้นะครับแล้วก็ฮาคานคาฮาโนกรูเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ประเภทตัวกลางนะครับก็สามารถซื้อเข้ามาแทนที่ป็อกบาหรือว่าเข้ามาเพิ่มศักยภาพในแดนกลางได้นะครับการออกบอลนะครับการสร้างสรรค์เกมเนี่ยคาฮาโนกรูเนี่ยก็เด่นชัดอยู่แล้วลูกนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสิ่งสำคัญก็คือเหมือนกับว่าลาฟลังนิกเนี่ยก็เคยคุ้นเคยกับนักเตะรายนี้นะครับในตอนที่นักเตะรายนี้อยู่ที่ลีกเยอรมันนะครับคาฮาโนกูเคยเล่นในลีกเยอรมันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านสายตาลาฟลังนิกมาเป็นอย่างดีแล้วก็ลาฟลังนิกอาจจะมีการเพิ่มหรือว่าสนับสนุนมากขึ้นในดีลนี้นะในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเรื่องของ การเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ต้องบอกว่ายังไม่ชัดเจนแต่ว่าข่าวออกมาแบบเรื่อยๆก็ฟังกันแบบฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ